อุปสรรคที่สำคัญที่สุดของการทำออนไลน์ให้สำเร็จนะคะ จากการที่จอยนะคะ สอนนักเรียนมาก็หลายคนมีเพื่อนมาก็เยอะเพราะว่าเรียนมาเยอะมากนะคะ มันทำให้เรารู้ว่าอุปสรรคที่สำคัญที่สุดเลยนะคะสำหรับคนเริ่มต้นหรือแม้กระทั่งคนที่ทำมาสักพักแล้วก็แล้วแต่เนาะนั่นคืออุปสรรคในเรื่องของใจค่ะ คุณติดที่ใจเป็นอันดับแรกเลย คนเริ่มต้นค่ะ ก็มักจะรู้สึกว่าฉันไม่ดีพอฉันทำไม่ได้กลัวเสียงคนวิจารณ์ กลัวคนนั้นมองยังไง กลัวคนนี้มองยังไง กลัวว่าจะไม่ perfect กลัวว่าจะออกมาไม่ดี กลัวว่าจะทำไม่สำเร็จ ซึ่งสิ่งเหล่านี้แหละค่ะ มันคือการที่คุณกำลังสร้างกำแพงให้กับตัวเอง แล้วน้อยคนมากค่ะ ที่จะกล้าก้าวข้ามผ่านกำแพงนั้นมา หรือบางคนก้าวข้ามมาแล้วค่ะ แต่ก็จะไปเจออีกจุดหนึ่งค่ะ นั่นก็คือจุดที่การทำไปแล้วเราไม่มีผลลัพธ์ทำไปแล้วเราไม่เห็นอะไรเกิดขึ้นเลย หรือคนรอบข้างก็มาพูดนู่นนี่นั่นว่าทำทำไมทำแล้วไม่มีอะไรเสียเวลา สิ่งเหล่านี้อีกประเด็นหนึ่งนะคะ ที่คนส่วนใหญ่มักจะติด เพราะฉะนั้นเท่าที่จอยพูดมาทั้งหมด ใครพอจะเห็นภาพบ้างคะว่า อุปสรรคที่สำคัญสุดๆ ในการทำออนไลน์ให้สำเร็จนั่นก็คือใจของคุณเองค่ะ วันนี้การที่คนคนหนึ่งจะประสบความสำเร็จได้นะคะ อย่างเช่นจอยเนี่ย จอยทำออนไลน์มา 3 ปี จอยก็ผ่านเรื่องราวอะไรมาเยอะแยะ ผ่านจุดที่เป็นปัญหา มีอุปสรรคเยอะแยะมากมายค่ะทำไมจอยถึงผ่านมาได้ ทำไมวันนี้จอยถึงอยู่ในวันนี้ที่สามารถสร้างรายได้เดือนละ 6 หลักได้ ทำไมจอยถึงสามารถมีนักเรียนนะคะ ที่มาเรียนกับเรา แล้วก็สามารถไปมีรายได้ 6 หลัก 7 หลักต่อเดือนได้ สิ่งเหล่านี้ค่ะล้วนแล้วแต่มีจุดเริ่มต้นมาจากการมีจิตใจ แล้วก็รู้จักที่จะควบคุมภายในบางอย่างของตัวเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้จอยก็เลยมีคอร์สคอร์สหนึ่งเกิดขึ้นมา ซึ่งคอร์สเนี่ยจอยก็แบบเหมือนอยากที่จะมาช่วยหลาย ๆ คนค่ะ ที่เริ่มต้นทำออนไลน์หรือทำมาออนไลน์มาสักพัก และไม่มีผลลัพธ์ให้เขาได้รู้จักจัดการกับใจ จัดการกับอารมณ์ รู้จักว่าถ้ามีปัญหาควรจะคิดยังไง แล้วเราจะไปต่อได้ยังไง เวลาที่มันมีปัญหาเกิดขึ้น มีอุปสรรคเกิดขึ้น หรือมีอะไรมาขัดขวางเรานะคะ ถ้าใครนะคะอยากที่จะมาเรียนรู้ในเรื่องนี้นะคะ จะมีคอร์สที่ชื่อว่า Power of Mind พลังแห่งจิตคนสำเร็จค่ะ คอร์สนี้นะคะจะเป็นคลาสเรียนสดผ่านโปรแกรม Zoom เพราะฉะนั้นนะคะ ก็รีบๆสมัคร ใครสนใจก็สมัครเข้ามาได้นะคะ จะเริ่มเรียนวันที่ 1 มิถุนายนนะคะ ถ้าใครอยากที่จะมาปรับจิตปรับใจ อยากที่จะรู้ว่าคนที่เขาสำเร็จเขาคิดยังไง เขาจัดการกับใจยังไงนะคะ ก็มาเจอกันได้ในคลาสนี้นะคะ ทัก inbox มาได้เลยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้ากับครูจอย Business Expert ค่ะ บ๊ายบายค่ะ